เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยที่มีคนมาขายในป่ากลางคืน หลังจากวันนั้นมาคนก็ดูไม่ต่ำกว่าพันเลย
บ่เคยเห็นกระสือหอบ่เดี๋ยวนี้โอ้คือบ้านนอกแต่ว่า
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มช่างเด่น
ก็มันเริ่มจากเช่าแผงผ้าแหละครับ แล้วก็ผมก็ไปนั่งอยู่ข้างกับร้านขายกระเป๋าครับ เขาขายอะไรกันว่า5 บาท10 บาท โอ้กระเป๋าแฟชั่นเนี่ยครับเอาโลเอามาเซลก็เลยเฮ้ยลองเอาไปขาย ลองซื้อเขาไปขายดู วันแรกก็ขายได้เป็นพันเลยนะ ได้เงินเร็วกว่าเช่าพระเว้ย ก็เลยออกจากงานครับ ก็เลยไปขายที่ตลาดนัดตอนกลางคืนครับ แรกๆก็ขายได้อยู่ แต่หลังๆก็ขายไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยกลับต่างจังหวัดเลยครับ เอาที่ตัวเองเหลืออยู่ 3 4 5 ใบมั้งเอามาขาย ก็เลยเฮ้ยมีคนซื้อนี่หว่า ก็เลยสู้ใหม่ ก็เลยกลับไปเอากระเป๋ามาขายในเพจตัวเองครับ แรกๆก็ขายยังไม่ได้หรอก คนยังไม่รู้จัก แต่เราก็ยังคิดว่าเอ้ยมันก็ยังดีกว่าเราไปเสียค่าที่ เลยสู้ต่อมาเรื่อยๆครับ ก็เลยมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยน คือเราก็เลยลองไปไลฟ์ขายข้างนอกตอนกลางวัน
มาผ้าคุณนาง 3,000รีบนะครับ
จากคน 80 ขึ้นไปคน100 เกือบ 200 ตกใจเลยทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วหมกคุณนาง3,000รีบแล้ว
ตื่นเต้นแบบเฮ้ยมีคนดูเป็นร้อยหรือว่านี่แบบรู้สึกความรู้สึกแบบมันตื่นเต้นอ่ะ ตอนแรกขายที่ทุ่งนาตอนกลางวัน คนดู200วันที่2เพิ่มเป็น400วันที่3ก็เริ่มเป็น800แล้วมันเป็น จุดเปลี่ยนก็คือหลังจาก3วันเสร็จอะที่ออกข้างนอกก็เลยไปเปิดไฟหน้ารถขาตั้งกล้องตัวหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นป่าอ้อยกับป่ากล้วยเปิดไลฟ์ปั๊บมาคนขึ้นอย่างเร็วเลยทีนี้จากหลักสิบหลักร้อยเป็นหลักพัน
เห็นต้นไม้โพก่อน ที่ว่าต้นไม้ปลอมอีกฮะโอ้ยคุณยางไก่ขึ้นมาต้นไม้ปลอมอีก
หลังจากวันนั้นมา คนก็ดูไม่ต่ำกว่าพันเลย ขึ้นเป็นพันขึ้นตลอดเลย เพจผมมันเปิดมานานแล้วไง คนอาจจะเบื่อเศรษฐกิจไม่ดีด้วยอาจจะไม่อยากซื้อของ ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันอยู่กับที่ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนให้มันว้าวกว่าเดิมให้มันรู้สึกว่า คือปกติผมเพจผมเท่าที่ดู ผมจะไลฟ์แบบเนี้ยป่า adventure อยู่แล้วไงส่วนมากจะใช้วิธีการเปลี่ยนสถานที่ทุกวันทุกวันผลคนก็ยังดูน้อยอยู่ดีก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้มันเป็นแบบให้มันเป็นผี
คุณศักดิ์ 2,300 นะ คุณศักดิ์ให้ผม 2,300 นะ 2,300 นะ
ก็กระสือมันเป็นผีไทยไงคนไทยรู้จักเยอะ
ไปกัดข้างครัวเนี่ยกูเงินเนี่ย
มันหายตัวได้ไงมันลอยได้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าลอยได้มันก็ต้องเป็นกระสือดีวะมันจะได้เจ๋งคือมันไม่มีใครไลฟ์สดให้เห็นแต่ไส้อ่ะ
โอ้แต่ไฟสีขึ้นก่อนมา
ให้ตัวเองหายตัวมันไม่มีใครทำ แรกๆใช้วิธีประมูลครับคนก็เลยชอบก็เปิดประมูลที่0 บาทครับเวลานับเราก็นับเร็วเลยเรานับเหมือนเราต่อสู้
คาดอก เป็นสะพายข้าง
นับเหมือนสงครามอ่ะ 1 2 3 3ผีชีพด้วยก็มีหมายความว่าราคาถูกก็มีราคาได้ราคากำไรก็มีเพื่อให้คนสนใจครับคนก็เลยชอบกีฬาของเราเราเอากำไรในส่วนที่เราขายได้เอามาทำเป็นทุนต่อ
สะพายคาดอกเบี่ยง แบบนี้ สะพายคาดอกเบี่ยงๆครับแบบนี้ครับ
เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้ลูกค้าดูเผื่ออนาคต เขาอาจจะซื้อเราภายหลังเอาเป็นว่ารายได้คือทางเราอยู่กันได้นั่นเอง เราก็หยุดไม่ได้ครับผมไม่เคยยอมแพ้ไง เราก็ทำงานหนักกว่านี้มาแล้วเราก็ต้องสู้ในการเปลี่ยนกลยุทธ์ ผมก็เลยทำในสิ่งที่คนที่คิดไม่ถึงมันมีคนติดต่อผมให้เอาของมาขายให้หลายเจ้าอยู่แต่ผมไม่เอามันจะเหมือนเราเป็นลูกน้องเขาอะเหมือนเราต้องไปโดนกดขี่คือผมไม่ชอบการเป็นลูกน้องใครไงอยากจะทำจริงๆคุณก็ต้องลุยเต็มที่ครับอย่างองแงอย่าขี้เกียจครับถ้าคุณยอมแพ้คุณก็ไม่ได้สิ่งที่หวังก็อยากดูอย่างเดียวนะครับไม่อยากถือกระเป๋าสวยๆอะไรได้ยังไงทำท่าอยากจะ F จะ F F จริงบ้างสิไป F จะไส้กระสือนั่นแหละเอาไปทำอะไรจะเอาไปดมหรือไง
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้ม